สวัสดีครับพบกับพวกเราช่องพายพี่เบนซ์ family นะครับผมวันนี้บรรยากาศดีนะครับพี่เบนซ์ของเราก็นอนนะครับผม นี่นะครับ พี่เบนซ์นอนกลางวันอีกแล้วนะครับผม บรรยากาศเย็นๆนะครับผม เวลาบ่ายสองกว่านะครับวันนี้นอนกลางวันนะครับผม ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูหญ้ามานะครับกลับมาก็เห็นพี่เบนซ์นอนหลับนะครับ นี่นะครับ กินอิ่มแล้วก็จะนอนพักผ่อนนะครับพี่เบนซ์ของเรา ถ้าว่าร่มๆอากาศเย็นๆนะครับผม เป็นช้างใหญ่นะครับผมแต่ก็นอนกลางวันเหมือนลูกช้างเลยนะครับ นอนไม่สนใจอะไรเลยนะครับผมรถวิ่งรถอะไรก็ไม่สนใจนะครับวันนี้ โอ้พี่เป๊ปซี่ร้องแล้วนะครับ วันนี้กินอิ่มเต็มที่นะครับผมก็เลยนอนนะครับไม่สนใจอะไรนะครับผม นี่เวลาช้างนอนนะครับผม ก็หายากนะครับช้างนอนกลางวันครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับบ้านของเรานะครับผม นี่อยู่ริมถนนอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นถนนนะครับรถวิ่งไปวิ่งมาผ่านไปผ่านมานะครับ นี่ นี่รถวิ่งผ่าน พี่เบนซ์ก็ไม่สนใจนะครับนอนอย่างเดียวนะครับผมนี่ ถ้ากินอิ่มนะครับพี่เบนซ์ของเรา แล้วก็ อยู่ที่แบบ อยู่มานานๆหรือว่าคุ้นเคยนะครับไว้ใจนะครับผม ก็จะไม่มีการระแวงนะครับพอเวลานอนนะครับผม รถจะวิ่งผ่านยังไงก็ไม่ระแวงนะครับผม เพราะว่า เป็นช้างขายกล้วยแต่ก่อนนะครับอยู่ในเมืองนะครับผม จะเปิดไฟหรือจะมีรถวิ่งก็ไม่กลัวนะครับกล้านอนหมดนะครับพี่เบน แต่ถ้าไม่อิ่มนี่ได้ยินเสียง มอเตอร์ไซค์เจ้าของมาหรือว่าคนอื่นมาอย่างนี้ก็จะลุกนะครับลุกแล้วก็ร้องขอกินนะครับผม ดูท่านอนนะครับผมยกขาไว้ข้างหนึ่งนะครับ นอนอย่างสบายใจเลยนะครับผม ลืมตามองแล้วนะครับเป่าลมแล้วนะครับ ก็ยังไม่ลุกนะครับผมนี่ทุกทีจะลุกแล้วนะครับ ลืมตาขึ้นมามองเมื่อกี้นะครับเป่าลมแผดๆนี่รู้ตัวแล้วนะครับผม แต่ก็นอนนะครับ พี่เป๊ปซี่เป่าลมแล้วพี่เป๊ปซี่ทำอะไรเนาะ ดมแล้วนะครับมองแล้วนะครับ สัมผัสสงสัยแล้วนะครับผม ก็ยังไม่ลุกนะครับแปลกนะครับวันนี้นะครับผม หันมามองอีกแล้วได้ยินเสียงพูดนะครับ เอ้าหลับต่ออีก ยังไงเนาะพี่เบนวันนี้เนาะทำไมนอนดีจังเลย หายใจแรงด้วยนะครับ ดมอีกแล้วดมอีกแล้วดูปลายงวงนะครับผม สงสัยนะครับว่าจะโยนหญ้าให้อีกไหมเนาะหรือยังไง นอนเฉยเลยไม่ยอมลุกผมว่าแต่จะลุก จะเก็บบรรยากาศตอนบ่ายสองบ่ายสามนะครับผมให้แม่ๆได้รับชมนะครับ กับพี่เบนนะครับผม กินอิ่มนอนหลับนะครับ เดี๋ยวเราออกห่างหน่อยนะครับกลัวเขาลุก บ้านของเราก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผมยังเหลือใส่สันไทยนะครับ ว่าจะทำต่อกับพี่เบนซ์นอนนะครับผม เดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวจะตื่นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ แม่ๆนะครับผมที่ติดตามพวกเรานะครับผมแม่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เราก็เก็บบรรยากาศนะครับผม ตอนกลางวันนะครับ กับพี่เบนซ์นอนกลางวันนะครับให้แม่ๆได้รับชมนะครับผมถ้าพูดพลาดให้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่องพายพี่เบนซ์ family นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ